วันนี้มาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนวัวนะฮะซึ่งเป็นศูนย์ที่เราทาง CPF เราแหละสนับสนุนนะครับโดยบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ตอบโจทย์ตามพระราชดำริพ่อหลวงนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ศูนย์ที่นี่ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับไม่ไม่ว่าภาครัฐนะครับภาคธุรกิจนะครับเอกชนโดยเฉพาะบริษัท CPF ของเรา ก็ได้เข้ามาสนับสนุนกิจกรรม แล้วก็ยังมีบุคลากรของท่านนะครับ ซึ่งได้เกษียณอายุจากบริษัทแล้วก็ มาเรียนรู้จากศูนย์นะครับเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่ นะครับ แล้วก็ของเราเองก็ได้เข้าไปอยู่ในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ รัตนรัตนราชสุดานะครับ
ศูนย์แห่งนี้เนี่ย ผมประทับใจตรงที่เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์เราก็มาส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ แล้วก็เป็ดไข่ซึ่งตอนนี้เป็นไก่บ้านเป็นไก่ไข่นโยบายนะครับของท่านประธานธนินเนี่ยพอมาชุมชนแห่งนี้เนี่ยจะช่วย สร้างงานสร้างอาชีพ โดยเฉพาะคนที่เกษียณหลังจากทำงานของเราแล้วก็ลูกหลานให้ยั่งยืนสืบไป
ทางศูนย์ดอนวัวเองนะครับเเราก็ได้มีการ ก่อตั้งศูนย์นะครับในแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ โดยน้อมนำเอาศาสตร์ของพระราชานะครับก็คือส่วนหนึ่งก็คือ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาปรับใช้ในศูนย์แห่งนี้นะครับ ในศูนย์แห่งนี้นะครับก็จะมีการแบ่งออกเป็น สิบสามฐานเรียนรู้นะครับก็แบ่งกลุ่มหลักๆอยู่เป็นสี่เอ่อเป็นหกกลุ่มนะครับหกกลุ่มใหญ่ๆ สำหรับกลุ่มสัตว์ปีกและประมงนะครับเราได้องค์ความรู้นะครับ จากบริษัท CP นะครับซึ่งมาถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือเมื่อก่อนเราจะเลี้ยงเป็ดนะครับประมาณสักสองร้อยตัวนะครับ ทีนี้ก็เลี้ยงเพื่อศึกษาเพื่อตอบโจทย์กับเรื่องของอาหารนะครับ ต่อมาก็เพิ่มเติมเป็นอีกร้อยตัวนะครับ ก็มีรายได้นะครับรายได้ที่จะ ดูแลรายได้ที่จะสามารถจะ เป็นแหล่งที่ ศูนย์สามารถมีเงินเม็ดเงินนะครับในการจะบริหารจัดการในกลุ่มเองนะครับต่อมาได้ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนมาเป็น ไก่พื้นเมืองนะครับไก่พื้นเมืองนะครับ ก็ถือว่าต้องขอบคุณทางบริษัท CPF นะครับที่ที่นำองค์ความรู้นะครับแล้วก็นำสัตว์มาให้นำไก่มามาให้แล้วก็นำเติมเต็มในเรื่องของ ฐานความรู้ซึ่งบริบทในความรู้ต่างๆพี่น้องจากกลุ่มสัตว์ปีกและประมงเป็นเป็นความต้องการของพี่น้องจริงๆว่าอยากอยากจะทดลองเลี้ยงดูเป็นแหล่งที่ศึกษาเพราะศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน หลังจากที่มีองค์ความรู้นะครับจากการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วนะครับเรายังถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้ต่างๆให้กับชุมชนใกล้เคียง อย่างเช่นระดับตำบลเราก็ถือว่าเป็นตัวแทนของตำบลนะครับที่จะ เติมเต็มในเรื่องขององค์ความรู้จากหมู่บ้านต่างๆนะครับที่อยากมาศึกษาก็จะมีหลั่งไหลมาฝึกอบรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนอกจากระดับตำบลระดับอำเภอนะครับเรายังถ่ายทอดให้กับระดับ จากต่างจังหวัดที่เข้ามาขอศึกษาดูงาน คนที่เข้ามาร่วมอบรมมาขอใช้สถานที่แห่งนี้ ปีหนึ่งตกประมาณสักเกือบ สองพัน คนนะครับ เราก็จะเอาองค์ความรู้ต่างๆถ่ายทอดนะครับโดยเราจะมีปราชญ์ชุมชนที่ท่านเห็นนะครับเป็นคณะกรรมการศูนย์แล้วก็เป็นสมาชิกศูนย์นะครับตรงนี้นะครับ
ก็เรามีความรู้ด้านไก่ด้านเป็ดนะครับซึ่งเราได้มอบอาคารนะครับมอบป้ายต่างๆนะครับให้กับชุมชนศูนย์ศูนย์แห่งนี้นะครับเพื่อพัฒนาไม่ว่าโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราถนัด ให้รู้จักมีการเรียนรู้นะครับทั้งพันธุ์เป็ดนะครับตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาก็เป็นสองรุ่นนะครับเราก็สามารถตั้งแต่รุ่นละสองร้อยตัวร้อยตัวบ้างนะครับเพื่อขายผลผลิตนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไก่บ้านนะครับไก่บ้านสามสายซึ่งเป็นไก่ที่ให้เนื้อนะครับแล้วก็เติบโตได้เหมาะกับอาหารท้องถิ่นนะครับ ก็จะได้ช่วยกันดูแลสนับสนุนการเติบโตเรื่องนี้ไก่บ้านเราก็ มาช่วยสนับสนุนแล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพอีกแรงหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเลยสำหรับชุมชนความรู้นะครับเราก็มาช่วยเติมเราก็มีอาจารย์ที่มาสอนนะครับอย่างดีตามดำริสามประโยชน์สู่ความยั่งยืนนะครับตาม CPF Core Value ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ ชุมชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะฮะเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่วิบูลย์นะครับท่านเกษตรอำเภอนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนเรื่องนี้นะครับแล้วก็ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะฮะยินดีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็ จะ อยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนและเข้มแข็งต่อไปครับขอบคุณครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมีพ่อปู่อยู่ที่นี่ ที่มีพระคุณ
ครับผมนายสายแข็งเรียนครับ เมื่อก่อนผมก็ทำงานอยู่ที่ฟาร์มลาดขาวสองครับ อยู่บริษัท CP พออายุก็ เกษียณอายุงานก็มาเริ่มปลูกผักครับผักสวนครัว ไปรับเรียนรู้ที่ศูนย์ดอนวัวนี่มาครับ ก็ปลูกสวนผสมทำสวนผสมมีเป็ดมีไก่มีหมู มีทุกอย่างครับ ก็เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ประหยัด
ต้องขอขอบคุณ ทาง CPF ที่ให้การสนับสนุน ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ในลักษณะของโครงการประชารัฐ ซึ่งเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างภาคธุรกิจเอกชน ภาคประชาชน ภาครัฐ ในการที่จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนสมาชิกต่างๆ ได้รับประโยชน์ร่วมกัน